กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้วันหยุดค่ะ พากันไปทะเลไปเอากะปูมากินสดๆ พี่น้อง มากินกะปูวันหยุดกันเด้อค่ะเด้อ กับลูกกับหลาน นี่ แกะออกมาแล้ว มันปูล้วนๆ พี่น้อง ปูมันเยอะมาก มาซิมนำกันเด้อค่ะ กะปูไข่พี่น้อง ออกมาได้เบิดทีบเลย มา ปูสดๆ พี่น้อง แซ่บมาก อีกคำหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิพาไปกินก้างมันเด้อ มันมีก้าง แซ่บเวอร์เลิศเรื่องอลังการ วางไว้จักหน่อย น้ำจิ้มก็สดสะใจอีหลีเด้อ พี่น้อง เพิ่นเพื่อสิได้กินมันก็ยากอยู่เด้ นี่ค่ะ สวนใหม่แบบนี้ มาอ่ำเลยพี่น้อง มันหวานอร่อยมาก แซ่บเวอร์พี่น้อง ผู้ใดสิซื้อ ซื้อเด้อ แซ่บ คุ้มค่าแฮง สุดยอดแล้ว ต้นนี้ก็มันเป็นเด้อพี่น้อง เห็นปะ ออกมาดีดี ขอกินอีกมื้อหนึ่งสิไปจัดการหลังไมค์ดอก มันบ่ได้สนุกกินผู้เดียว บาดเผ็ด เผ็ด แซ่บพี่น้อง แซ่บแฮง ปูได้มาสดแท้ แกะออกไปทำข้าวผัดปูคงจะอร่อยนะพี่น้องเนาะ เอาไปทำข้าวผัด พี่น้อง สุดยอดแล้ว พี่น้อง คือเจ้าเห็นนำข่อยบ่ พี่น้องมาเด้อ มือกะปู กินสองมืออิ่มพี่น้อง สุดยอดแล้ว โตยักษ์ๆ ว้าว ดูตัวกะปู ตัวเท่าหน้าอีกก่อนเลย นี่ค่ะ อ้าว สิไปกินหลังไมค์เด้อ กินนี่บ่ได้ดอก มีเบิดซุแนว ไปแล้วค่ะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ